เบ้ย ข้าวคั่วหอมๆลงไปวันนี้พริก
หอมดี
เอ้ยข้าวคั่วหอมดีดี นาวลง ครับพี่น้องครับ จัดเมนูแล้วครับวันนี้ ก้อยหอยครับผมก้อยหอยเชอรี่ครับพี่น้อง ของน้ำกับน้ำน้ำดีเลย
เนี่ยหน่อยน้ำดีเลย
อืม แท็กซี่มีป่ะอ๋อได้อยู่ สั่ง
น้ำปลาแท้
มันแม่นอยู่วะ ใส่พริกอีกเป็นซอสอีกแหละงานเข่าอีกเลย ข้าวคั่วหอมๆเข้าไปครับพี่น้อง ผงชูรส ใส่หลายแสบหลาย โอ้ยหอยเชอรี่บ้านเฮานี่มัน คักอีหลีมันงามเนาะ
เฮ้ย
หัวบักนี่ อันนี้ต้องหั่นเป็นสองเลยมันบ่นี่
ขั้นสอง
แล้วสั่นเป็นไง สั่งเพิ่นไว้เมื่อคืนนี่ครับให้เพิ่นไปก้านให้ครับ แถวนี้เพิ่นต้องไปก้านเอาเมื่อคืน ฉันว่าโอเคอยู่เลยมาแบบ งามอยู่ เพิ่นก็ต้มมาให้ก่อนละอันดับแรกเอาเปลือกเอาเอียงออกให้เบิด แต่เขาก็ต้องมาเฮ็ดคั่วอีกรอบนึงครับเอา ต้องมาล้างมาแกะมาหยังออกอีกเอามาลวกใหม่ เสียงยังบ่ทันฟื้นอยู่เมื่อคืนนี้หนักไปหน่อย <laughs> ดี ตื่นเช้ามาบ่เบิ่งกระสอบป๊าด กินเบิดหลายเติบกินประกอบเลย หอมมากล่ะเดี๋ยว หอมมาแล้วหอมเครื่องมาแล้วโอ้ย อ๋อ หอมแล้วหอมแล้ว เรียบร้อย
เรียบร้อยการใจ ที่มัน
ชิมบ่
นี่โอกาสคือทางเลย
เอามือเลยเนาะ ชิมรส ชิมชิมครับ ข้าวน้ำปลาสิ
ปลาวะ
หน่อยหนึ่ง เรียกว่าดี ทั้งนี้เลยเนาะ
แบบ
เรื่องไหนวะ เนาะ เรียกว่าดีแล้ววะ อืม เอาแล้วเนาะ อ่าฮะ อ่ามัน
คนโดดทอดใช่ไหม
เอาใส่เลยบ่ อืมเอา อืม ผักขักพี่น้อง <coughs> มาเด้อครับเด้อก้อยหอยเชอรี่พี่น้อง แซ่บนัวน้ำกัน อืม
อืม
แรม ในการ นะซิมซิมครับ จวดจวด
หอยที่เราคอ
ซิลบคอ สั่งมาไว้ ยังมาว่านมาว่าหมดไปต้องไปก้านก่อนได้ลูกพี่มาไว้
คืนมาผัดอยู่ครับ
อืม
นี่บอกมันหลายยัง
อืม
การนำ สองสามทุ่มก็เป็นกระสอบ มีจังหวะทุกคนครับ
อืม นี่มีต้นหน่วยบางอย่างบางอย่างเลยป้าดเอง
การหัวงัดหัวข้อ
อืมคักเลย เสียบ
โลละแปดสิบบาทถึง
อืม ครับ หวาน หอยสดเลย
ไม่ไม่แบบนี้แล้ว
อืม
รสชาติกินไม่ไหม้หอยไม่ไหม้
เอาละผมมาชิม
ไม่เป็นไร
อืม เข้าท่า ปกติเฮ็ดแซ่บอ่ะ กับแกมอย่างดีกับข้าวกับสันยอดพี่น้องเอ้ย ครับ แสดงว่ากลางคืนนี่คนก้านหลายบ่พ่อ
บ่หลายบ่หลาย คนไม่ประหยัดแล้วกัน
อืม บ่ เยี่ยมครับ ครับ
ก็เสียเลย
เอาครับครับคลิปนี้ก็บ่มีหลายครับผม
ก็สว่าง
ฝากไว้สำหรับก่อนนะครับเด้อพี่น้องติดตามคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ
ทางไหน